วัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่ 1 คันครับ เป็น Honda Civic Dimension นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2005 นะ จดทะเบียน 2006 สีสวยรอบคัน แล้วก็ล้อแม็กนี่ลาย Spoon โคตรหล่อ ขอบ 17 นะครับ ท่อแต่ง ไฟทับทิม ไฟหน้าไฟท้ายสวยใสนะครับ ภายในเป็นสีดำนะ นี่ เบาะหนังดำ คอนโซลดำ นวมดำอะไรหมดนะครับ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบ คือแอร์หนาวเลย ไมล์เรืองแสงนี่ครับ ขอบสีฟ้า ระบบไมล์อะไรโชว์ครบนะครับ กระจกขึ้นลงได้ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เนี่ยคือแอร์โคตรเย็นอะความร้อนจบนะครับ ไม่มีปัญหา คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีหมด67นี่ห้องเครื่อง สวยปะล่ะ สวยสะอาดเดิมนะครับ นี่แห้งๆ เครื่องนี่เดินทางไกลได้เลยอ่ะกลับต่างจังหวัดขับใช้งานไปทำงานอะไรก็ได้นะครับ นี่ภาษี67คันนี้ผมเพิ่งปิดไฟแนนซ์ให้เจ้าของไปเมื่อวันที่20นะครับอาจจะต้องรอเอกสารรอเล่มอะครับ เวลาปิดไฟแนนซ์ต้องรอเล่มประมาณ15วันนะครับ แต่รับประกันไม่ใช่รถประมูลแน่นอนนะครับ รถบ้านแท้ 100% เอกสารครบพร้อมโอน สามารถมาซื้อแล้วก็เอารถไปใช้ได้เลยครับ เล่มมาลูกค้าก็ค่อยมาเอาเล่มแล้วเอาไปทำเรื่องโอนนะครับ ผมรับประกันการโอนให้นะครับ โอนไม่ได้คือรถคืนเงินเต็มจำนวน อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งให้ฟรีนะครับ แต่ว่าไม่ลดนะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดให้ส่งฟรีอะครับ แต่ถ้ามารับเองก็ลดได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ Honda Civic Dimension นะครับ นี่ครับ โอเค ขอบคุณครับ